หลังจากเบรกที่แล้วเราได้ฟังเสียงคุณโบ้พ่อค้าส้มตำไป ถึงเวลาที่คุณปอจะโชว์เสียงกันบ้าง จะเกรี้ยวกราดขนาดไหน ไปฟังกันเลยครับ
เธอเดินมาหาทำหน้าเศร้าเธอบอกว่าเราไปกันไม่ได้เธอบอกว่าฉันดีเกินไปสำหรับเธอคำพูดฉันนั้นมันง่ายดีอย่างโน้นอย่างนี้ทำหน้าตาทำเหมือนว่าฉันเป็นผักปลาไม่ใช่คนแซงทำเป็นดีบอกไม่มีใครใหม่อยากจะพักหัวใจไม่อยากให้ใครมาพัวพันป้าอมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าเหนือใจเสืออย่างเธอใครเตือนไม่ฟังว่าอย่าเผลอมีใจให้ อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าใสใจเสือเชื่อไม่ได้ประวัติโชคโชนเชื่อใจมากี่คนเคยนับบ้างไหม แซงทำเป็นดีบอกไม่มีใครใหม่อยากจะพักหัวใจไม่อยากให้ใครมาพัวพันอมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าเหนือใจเสืออย่างเธอใครเตือนไม่ฟังว่าอย่าเผลอมีใจให้ อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าใสใจเสือเชื่อไม่ได้ประวัติโชคโชนเชื่อใจมากี่คนเคยนับบ้างไหม เคยนับบ้างไหม อมพระมาพูดก็ไม่เชื่ออมพระมาพูดก็ไม่เชื่ออมวัดมาพูดก็ไม่เชื่ออมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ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 เออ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 
ไม่ค่อยผิดหวังเลยคนนี้เป็นหัวหน้าทีมที่สู้ตายตลอดเวลาไม่เคยออมมือให้ใคร
ไม่มีออม
ไม่ออมแล้วเขามีความสุขกับการร้องเพลงทุกเพลงอ่ะ เพราะฉะนั้นความสุขนี้มันก็เลยแบบดูแล้วมันก็เลยส่งมาถึงพวกเรา
อยากให้ปอแบบดังยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นอ่ะจริงๆ
ให้มันมีผัวสักทีอยากให้มันแบบ
เฮ้ยไม่เอาแค่
ขอเมียแล้วกันขอเมียก่อนครับ
จริงๆเพราะเวลาปออยู่บนเวทีปอจะเต็มที่กับทุกอย่างแล้วแบบโคตรมีเสน่ห์เลยนะ
ขอบคุณครับ
อันนี้ก็ไม่รู้จะติตรงไหนอีกเหมือนกันนะเอมีจะติอะไรครับล่ะ
ไม่มีอ่ะมันมีพลังมากๆเลยแล้วยิ่งเพลงวันนี้เนี่ยอย่างเงี้ยน้องมันถนัดทางของเขาอยู่แล้วด้วยมันก็เลยมันฟังแล้วมันลื่นหูไปหมดเลยอ่ะ
คือเป็นคนที่เป็นมนุษย์ที่สร้างความสุขให้กับคนดูได้อย่างจริง ๆ เลยไอ้ปอมีตังค์ให้ลุงดูก็
ไม่ได้ติดมาเลยครับ
แค่นี้นะ
จะเอาไปลงปลาสวาย
เวลาจะได้ตังค์ก็พูดดีเงี้ยเวลาพูดกับลูกสาวพูดชมนู่นชมนี่ขอตังค์ลูกสาวประจำ
ไอ้กิจมึงพูดเกินไปแล้วแล้วขอมันเคยให้กูไหม
ให้แต่แม่มัน
อุ้ยเขาเอาไปเลี้ยงผู้ชายตอนนี้ เอาครับถ้างั้นมาเลยครับโบ้ดีกันไปคนละแบบคณะกรรมการต้องตัดสินใจแล้วครับ
เงยเนียงละอสนอเสียงซอของคำรายรำงามแท้ โอ้เจินเนยเจิดไอ้ลงหักสาวขแม่ หัวใจไอายแพ้ ตั้งแต่แรกพบสบตา
อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าใสใจเสือเชื่อไม่ได้ประวัติโชคชนเชื่อใจมากี่คนเคยนับบ้างไหม
ถ้าพร้อมแล้วชูป้ายครับ
อันนี้ตัดสินลำบากจริง
ๆมากเลย
แต่เขาต้องตัดสิน
แต่ต้องตัดสินครับ
ไม่เอกฉันท์โบ้ชนะครับนักร้องของเราชนะครับ รับไป 5,000 บาทโบ้แล้วเจอกันอีก ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปของเราเขาเป็นอดีตนักเรียนเกียรตินิยมนะครับคุณนิยมครับ
พี่ดาวเนี่ยเป็นเหมือนไอดอลคนหนึ่งของผม
ตายแล้วในโลกนี้มีคนตั้งเยอะคุณเอาดาวเนี่ยมาเป็นไอดอล
ทำลายสมาธิผมมากเลยฮะ
ใครทำลายสมาธิครับ
คนเรามันก็ต้องมีวันที่พลาดบ้างครับผม